สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็พบกับครูน้อยคนเมืองด่านอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง YouTube อาหารการกินครัวครูน้อยกระทะแตกนะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำยำตะไคร้หมูสะดุ้งนะครับไปดูกันเลยครับเพื่อนๆครับ ครับสำหรับวัตถุดิบของเราวันนี้นะครับก็จะมีหมูนะครับเนื้อหมูนะครับวันนี้จะเป็นหมูติดมันหน่อยนึงนะครับ นี่แหละครับซึ่งซอยไปแล้วนะครับ เราก็จะมีสะระแหน่นะครับสะระแหน่ แล้วก็มะนาวนะครับใช้มะนาว มะนาวนะครับแล้วก็ มะเขืออ่อน แล้วก็ตะไคร้นะครับตะไคร้ พริกแห้งนะครับวันนี้จะใช้เป็นพริกแห้งนะครับซึ่งจะตำเอานะครับ กระเทียมนี่นะครับ หอมแดงแล้วก็น้ำตาลนะครับวันนี้จะใช้เป็นน้ำตาลโตนดนะครับน้ำตาลโตนดซึ่งเป็นก้อน ถึงจะไม่ให้มีรสหอมแล้วก็ มีกลิ่นหอมแล้วก็หวานด้วยนะครับ นี่เราก็จะลวกหมูนะครับหรืออาจจะเรียกว่าสะดุ้งหมูก็ได้นะครับจะให้หมูสุกมากนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ นี่แหละครับ ปิดไฟครับ นี่แหละครับอย่าให้หมูสุกมากนะครับอย่าให้หมูสุกมาก แค่สะดุ้งก็พอนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนนี้นะครับเราก็ จะเริ่ม ปรุงกันเลยนะครับใส่พริกนะครับซึ่งเป็นพริกที่เราตำเองนะครับนี่นะครับ พริกแห้งสูตรนี้เป็นสูตรพริกแห้ง ตะไคร้ครับตะไคร้ตะไคร้เราซอยไปแล้ว หมดเลยครับ อะไรอีกครับ นี่ครับ เป็น น้ำตาลนะครับใส่น้ำตาลปี๊บนะครับวันนี้ เสร็จแล้วก็กระเทียม กระเทียมที่เราซอยไปแล้วนะครับกระเทียมนะครับ หอมแดงนะครับ หอมแดงนี่ครับหอมแดง ใส่ไปเลยครับ หอมแดงใส่เยอะเลยนะครับเยอะได้เยอะได้นะครับ ต่อไปมะนาวครับ มะนาวครับบีบไปเลยครับมะนาวใส่เยอะนะครับมะนาว อุ้ยนะครับอ่านะครับใส่มะนาวไปครับบีบมะนาว นี่นะครับบีบมะนาวไปเลยครับ อ่า ผงปรุงรสนิดหน่อยครับไม่ต้องเยอะครับ ใส่หลายเสียบหลายใส่หน่อยเสียบหน่อยครับ ผงปรุงรสนะครับ น้ำปลานะครับน้ำปลา ช่วงนี้อย่าเพิ่งใส่น้ำปลาเยอะนะครับ นี่นะครับ ครับ นี่แหละครับ ในช่วง ช่วงแรกนะครับช่วงแรกอ่ะยังขาดอะไรอีกนี่แหละครับ มะเขืออ่อนนะครับใส่ไปครับมะเขืออ่อน มะเขืออ่อนครับผมมะเขืออ่อน ขั้นตอนต่อไปนะครับหมูที่เราสะดุ้งไว้แล้วนะครับไม่ต้องสุกมากนะครับ นี่แหละครับใส่หมูไปเลยครับ นี่นะครับใส่หมูไป หมูไปครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับกับเครื่องปรุงของเรา นี่แหละครับนี่แหละครับ เคล้าให้เข้ากันครับ ตามด้วย ต้นหอมผักชีสะระแหน่นะครับหมดเลยครับ นี่ครับ สูตรง่ายๆนะครับ สูตรง่ายๆนะครับ สูตรง่ายๆเลยนะครับง่ายๆเลย น้ำปลาสักนิดนึงนะครับ ต้องใส่เยอะนะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับเดี๋ยวเค็มครับ เสร็จครับเพื่อนๆครับเรียบร้อยเรียบร้อยครับ ยำตะไคร้หมูสะดุ้งนะครับ โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆครับ นี่แหละครับใส่จานได้เลยครับ นี่นะครับสูตรบ้านๆเลยนะครับครัวครูน้อยกระทะแตกนะครับ ยำตะไคร้หมูสะดุ้งนะครับเพื่อนๆครับสุดยอดเลยนะครับ